โอ้ท่าทางจะหนักแล้วนะล็อตเนี้ย ส่งท้ายแน่ๆเลย เอาการอยู่นะ ส่งท้ายแน่นอนเลย ปลายฝนต้นหนาวนี่นะ มองไปทางไหนก็มีแต่ เมฆฟ้าเมฆฝน นู่นมาแล้วพี่น้องเอ้ย ดูท่าทาง ปลายฝนต้นหนาวแน่ๆเลย ฟังเสียงฝนมาแต่ไกลเลยตอนเนี้ย นู่นพี่น้องเอ้ยดำทะมึนมานู่นแล้ว ในขณะที่กำลังถ่ายอยู่นี่นะคะ เชียงรายตก3 วันแล้วนะคะ ยังไม่หยุดเลยนะคะ มานู่นอีกแล้วพี่น้องเอ้ย วันนี้วันที่2 กันยานะคะ วันสุดท้ายคือวันที่3เขาบอกมันจะหนักกว่านี้ แต่แค่วันนี้ก็ดูนะคะ เมฆดำทะมึนมานุ่นแล้วค่ะพี่น้อง นู่นค่ะ โอ้โห เสียงลมมาวูบวูบวูบเลยพี่น้องเอ้ย แรงมาแต่ไกลเลยนะคะ แอบถ่ายเลยนะคะตอนนี้ นี่ด้านหลังนะคะ ด้านหลังของบ้านนะคะ เขาอ้อมหน้าอ้อมหลัง มาเต็มไปหมดแล้วนะคะพี่น้อง ฝนส่งท้ายนะคะ ปลายฝนต้นหนาวค่ะ ท้องฟ้ามีแต่น้ำไปหมดเลยค่ะพี่น้องเอ้ย ใบไม้ใบหญ้า เปียกฝนทั้งวันเลยนะคะ วันนี้ฝนตกทั้งวันเลยนะคะตกแล้วก็หยุดตกแล้วก็หยุดนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ ต้นไม้ข้างหลังบ้านนี้ก็เป็นพวก พืชผักสมุนไพรนะคะ ว่านรางจืดนะคะพี่น้องเต็มไปหมดเลยค่ะ เอามาปลูกต้นเดียว แต่ดูตอนนี้สิ แผ่กิ่งก้านสาขาเลื้อยไปทั่วเลยเขาเป็นพันไม้เลื้อยนะคะ ว่านรางจืดค่ะ กฐินริมรั้วก็มีนะคะ อันนี้จะเป็นต้น มะเขือ พวงนะคะพี่น้องหน้าฝนปลูกอะไรมันก็ขึ้นเลยนะคะ จะมุดไปไหนไม่ได้ฝนตกทั้งวันทั้งคืน เลยอัปเดตสถานการณ์ ถ่ายสวนหลังบ้านให้ดูนะคะ ต้นมะละกอก็ออกลูกดกงาม กิ่งข้างล่างนี่ก็ ออกดอกอีกนะคะ พร้อมที่จะให้ผลอีกแล้วนะคะ มะละกอพันธุ์ฮอลแลนด์นะคะ อร่อยหวานนะคะ ผลไม้รากไม้ก็เต็มไปหมดเลยนะคะ สวนหลังบ้านค่ะ เดี๋ยวฝนตกมาก็จะวิ่งเข้าไปในบ้านเลยนะคะ ช่วงนี้เขากำลังมืดอยู่บนท้องฟ้านู่นค่ะ นี่ต้นมะนาวนะคะ มะนาวแป้นค่ะ ระหว่างที่ถ่ายอยู่นี่ก็ฝนก็ตกโปรยปลายลงมานะคะพี่น้อง แต่ว่าข้างบนนู้นก็ยังรอที่พร้อมที่จะร่วงลงมานะคะ ก็คงไม่กี่อึดใจเขาก็จะลงมา อย่างหนักดูท่าทางเลยนะคะ เอาละค่ะ ก่อนที่ ฝนจะเทลงมาอย่างหนักนะคะ แจ๋มดก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของแจ๋มดนี้นะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้กับแจ๋มดด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านเลยมากๆเลยค่ะ แจ๋มดก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะคะ